ไปแล้วตื่นเต้นตื่นเต้น แพงรูปเราก็ยังอยู่นะนี่โอ้มีนี่มีวิดีโอแล้วเห็นไหมเรือตุเดงตุเดงมาเห็นไหม สวยงาม
สวัสดีครับมาพบกับพี่นูปและพี่ส้มจุกใน DooNoob Channel วันนี้เราก็มาอยู่กับสาระดีๆ เรื่องของการสร้างเกมใน Roblox Studio กันนะครับผม
โอเค
ตอนนี้
สวัสดีครับพี่นูป
สวัสดีครับ ตอนนี้พี่ส้มจุกจะมาโชว์อะไรเอ่ย
วันนี้พี่ส้มจุกจะมาแนะนำแล้วกัน ไม่เรียกว่าสอนนะเรียกว่าแนะนำดีกว่านะครับ
อ่ะ
วิธีการสังเกตไหมเนี่ย ไอในบิลบอร์ดหรือว่าเป็นเรียกอะไรกำแพงของเราเนี่ย มันเป็นลายอิฐธรรมดาใช่ไหมครับ
โอเค
เรา
อ่ะ
จะใส่รูปลงไปในอิฐตรงนี้ก็คือพูดง่ายคือเราจะเอารูปของเราที่เรามีเนี่ย
โอเค
แปะลงไปบนอิฐนี่นะ
โอ้จะ
พี่ส้มจุกก็จะแนะนำว่าโอเค อันนี้คือมันเป็น path หนึ่งนะครับอันดับแรกก็คือคลิกไปที่ path ตัวนี้ ง่ายสุดเลยนะเราสังเกตเราเอาเมาส์ไปวางตรง
โอเค
path ที่เราเลือกเอาไว้นะครับ มันจะมีเครื่องหมายบวกอยู่เนาะ
อ่ะ
เรากดบวกเข้าไป
กดบวกเข้าไป
บวกเข้าไปเสร็จปุ๊บ
แล้วก็พิมพ์หา
ตรงนี้ก็ได้ครับ มันอยู่ข้างล่างเลยเนี่ยที่ว่า decal เนี่ยครับ
โอเค
เป็นรูปคล้ายๆกรอบรูปเห็นไหม
อ่ะเลือกดีคอ
พอคลิก decal เสร็จปั๊บ มันก็จะโผล่หน้าตานี้ขึ้นมาข้างล่างนะ ภายใต้เมนู property เนี่ย ภายใต้ texture เนี่ย คือพื้นผิวมัน เราจะทำยังไง
โอเค
แล้วก็คลิกไปที่ช่องว่างตรงนี้ข้างขวาเนี่ยปึ๊ก แล้วก็เราก็จะเลือกไฟล์ที่เราทำไว้แล้ว หรือว่าถ้าจะใครทำแบบอาจจะทำ Photoshop มา หรือว่าอาจจะ ดาวน์โหลดมาจากอินเทอร์เน็ต เราก็เซฟไว้ในเครื่องเราก่อน แล้วก็ไปที่ add image ตัวนี้ครับ แล้วก็ choose ไฟล์ตัวนี้เนาะ เราก็เลือกไฟล์ที่เราต้องการลงมาได้เลยสมมติพี่จุกจะเอานี่นารูโตะนี่อยากใส่นารูโตะกด Open ขึ้นมาปั๊บ เห็นไหม มันจะบอกว่าเอาเลือกไฟล์นารูโตะนี่นะ ตั้งชื่อ name มันหน่อยแล้วกันพี่จุกตั้งชื่อว่า นารูโตะแล้วกันนะนารูโตะ แล้วกด create ปั๊บ มันก็จะโหลดถึงข้างล่างขึ้นเมนูแถบๆมันจะโหลด เข้าไปใน เว็บของRoblox นะครับ เห็นไหมภาพนารูโตะมาแล้ว
อ่ะ เข้าไปอยู่ใน Asset ของ Roblox
มันจะเข้าไปอยู่ใน Asset ของ Roblox ใช่
อ่า
ลองดูเรากด Test Play ดูนะ ว่าหน้าตา นารูโตะของเรามันจะเป็นยังไง เห็นไหมนารูโตะเรามาแล้ว ตาเท่ไปเลย
เนี่ย
เห็นไหม
จับไปเลย
แจ่มไปเลย คราวนี้เสริมนิดนึง มีของแถมแล้วกันนารูโตะใช่ไหมครับ
อ่ะ
นารูโตะอยู่ตรงนี้ปั๊บ
สวยงาม
Color ตัวนี้มันเป็น 255 255 255 หมายความว่า มันเป็นรูปคล้ายๆรูป original นี่แหละ ถ้าเกิดเราต้องการให้มันแบบว่า
อืม
กลมกลืนกับพื้นผิว สมมติว่าพื้นผิวมันเป็นสีน้ำตาล เนี่ยมันก็จะทำให้เป็นตัวข้างในเนี่ยเห็นนะ
อ่า
พี่จุกที่เรียกว่าไง มันเหมือนว่าแบบ ให้มันกลืนกับสีที่เราเลือก เป็นโทนนั้นอ่ะโทนเขียว
อ๋อโอเค
โทนเหลือง โทนขาว เห็นไหม
อ่าโอเค
เนี่ย แล้วแต่เราจะเลือกได้เลยนะครับ ให้มันกลมกลืนตกแต่งได้ใช่นั่นแหละ
ตกแต่งได้
พี่จุกเลือกเป็นขาวไว้ก็สวยดีนะแต่คราวนี้ไหนๆก็ไหนๆแล้ว พอเราเลือกไปแล้วใช่ไหม คราวนี้
ใช่ครับ
เรากลับไปที่ decal นะครับ ตรงเนี้ยตรง texture เนี่ย สังเกตดูไหมว่าเราจะมีไฟล์ที่เราทำอัปโหลดไว้แล้วเพียบเลย มันคือ asset ที่เราทำเอาไว้ใช่ไหม
อ่า ใช่ครับ
พี่ส้มจุกจะใช้รูปนี้นะ ถาวรเลยพี่ส้มจุกก็เลือกอันนี้เลยครับ เสร็จแล้ว จบ กระบวนการสำหรับการ
จบแล้ว
ใส่ ภาพลงไปบนพื้นผิวของ path ที่เรามีอยู่แล้วนะครับ
อืม
คราวนี้พี่นุ๊กจะเสริมเรื่องวิดีโอไหม
อ๋อพี่ส้มจุก
โชว์
โซโล่ไปเลยพี่ส้มจุกโซโล่ไปได้เลย
โอเค ได้แล้วครับงั้นพี่ส้มจุกแถมให้อีกหน่อยแล้วกันไหมเรามีภาพนิ่งแล้วต่อไปเราจะใส่วิดีโอยังไงนะ
อ่า โอเค
คราวนี้พี่ส้มจุกจะสร้าง path ขึ้นมาก่อนนะครับ เป็น เดี๋ยวนะ สร้าง path มาเป็นบล็อกแล้วกันนะกด F โฟกัสดูว่ามันอยู่ตรงไหนเนาะชึบ นี่กัดนะ พี่ส้มจุก move ก่อนจะได้ไม่งง นี่ move ออกมา โอ้ย move มาฟืดอยู่ข้างหน้า นะครับมา move ออกมาปั๊บห่างๆเลย โอเค สเกลนิดนึงยืดเข้าไปปรับ ยืดบนด้วยปึ๊บแล้วเราก็ move ลงไปข้างล่าง กึ่ม
โอเค
นี่ เราก็มาดูกันว่าเอ้ยมันควรจะต้อง ใส่วิดีโอเป็นแนวไหนดีน่าจะเป็นแนว กว้างดีกว่าไหมสเกลอีกหน่อยนะครับ ปึ๊บ สวยงามแล้ว เอาแบบนี้ก่อนนะตั้งตรงกลางนี่เลยแล้วกันนะเป็น plane เลยปั๊บ อันนี้ก็คืออีก path หนึ่งใช่ไหมพี่นุ๊กตัวนี้คือ path หนึ่งนะ
ครับ อ่าใช่ครับ
เราก็จะไปคลิกขวาเหมือนเดิมไม่ใช่คลิกขวาขอโทษไปที่บวกที่ path ที่เราเลือกไว้เมื่อกี้เหมือนเดิมนะครับ
ครับผม
เราจะไปที่ Surface GUI นะบวก Surface GUI เข้ามาก่อน
อืม
หลังจากนั้นเราคลิกไปที่ Surface GUI แล้วเราก็บวก ปุ๊บเราก็ลากมานะครับลากมาหรือ Search ก็ได้วิดีโอก็ได้ครับวิดีโอ เราก็เลือกไปที่ video frame นะครับปั๊บ นี่แล้วก็คลิกไปที่ video frame นะ ทันไหมครับน้องๆเดี๋ยวทวนให้อีกทีนะครับเราไปที่ path นะ บวก Surface GUI แล้วเราก็บวก video frame นะครับโอเค คราวนี้ ข้อจำกัดของวิดีโอเนี่ย มีอย่างเดียวเลยคือ เราไม่สามารถที่จะอัปโหลดไฟล์ของเราขึ้นไปได้ คือเราไม่สามารถจะอัปโหลดวิดีโอของเราขึ้นไปได้พูดง่ายๆเราต้องไปใช้วิดีโอที่มันอยู่บนเซิร์ฟเวอร์ของ Roblox อยู่แล้ว เราจะดูตรงนี้ได้ไหมพี่นูปไปที่ My Video ได้ไหมไม่ได้ต้องไปที่
ไม่มีครับ
ตะกร้านะ
ต้องไปที่ตะกร้า
ตะกร้าแล้วก็วิดีโอนะครับ เนี่ยแล้วเราก็เลือกเอาที่ไหนเจ๋งๆแล้วก็เลือกมาเลยสมมุติว่า เอาเป็นเรือแล้วกัน นี่เรือ เราก็ลากไปป๊าบวางโบ๊ะเข้าไป สังเกตดูนะครับพอเราวางโบ๊ะเข้าไปตรงนี้ปุ๊บ เนี่ย มันก็จะสร้าง Surface GUI มาให้เราเหมือนกันเห็นปะ แล้วตรงเนี้ยมันก็จะกลายเป็น
ใช่
Ocean Boat เห็นปะ
ซึ่งจริงๆไอ้ข้างบนไม่ต้องใช้ก็ได้นะลบ
ใช่ข้างบนไม่ต้องใช้ก็ได้ครับเพียงแต่ว่าให้พี่
เป็นวิธีการสร้างแบบอีกทีหนึ่ง
จุกจะอธิบายให้ฟังว่าเนี่ย step มันคืออย่างนี้เลยเหมือนกันนี่เห็นไหม step ก็คือ Surface GUI แล้วอันนี้คือ
อ่า
Video Frame นะครับเหมือนกัน ถ้าเราลากตรงนี้เข้ามาปั๊บเนี่ยเลือกได้เลยครับ สามารถใช้งานได้เลยนะโอเคเพื่อการไม่งงพี่จุกลบนี่ทิ้งก็ได้จะได้ไม่งงนะเนี่ยลากมาวางแปะได้เลย แต่คราวเนี้ย
ให้ดูอย่าลืม ตั้งค่าเพิ่มด้วยนิ้ดนึง
โอ ใช่ Ocean Boat ตรงนี้คือชื่อของมันของตัวนี้นะครับ เราก็ลากไปดูนะครับป๊าบข้างล่าง จะสังเกตเห็นว่า เนี่ยวิดีโอเนี่ยมันจะมีลิงก์นะลิงก์ของไอตัววิดีโอที่เขาอยู่บนเซิร์ฟเวอร์ของ Roblox นะ ก็คือ RBX Asset ID อะไรนี่แหละนี่คือของ Roblox นะครับ สำคัญคือต้องให้มันเล่นด้วยไม่งั้นมันไม่เล่นนะ แล้วถ้าเกิดไม่ตั้ง loop เนี่ยมันเล่นรอบเดียวจบเลยแล้วก็ตั้ง loop ไปให้มันจะวิ่งวนไปอย่างนั้นนะครับ คราวนี้เพื่อความสวยงามนะครับ ขอหมุนนิดนึงมันจะได้ไม่บังของเรานะจึ๊กแล้วก็ move ไป ข้างๆ ตรงนี้ สวยแล้วแล้วเราไปดูกันครับ Test Play แดงตื่นเต้นตื่นเต้น แทงรูปเราก็ยังอยู่นะนี่โอ้มีวิดีโอแล้วเห็นไหมเรือตุเดงตุเดงมาเห็นไหม สวยงาม
มันจะประมาณนี้นะวิธีการสร้าง object แล้วก็เอารูปกับเอาวิดีโอมาแปะนะครับเพื่อตกแต่งตัวแผนที่ของเรานะ
ครับ ใช
ให้มันดู่เข้าท่าบางคนอาจจะทำเกมแนวที่แบบว่า เหมือนมีบ้านแล้วก็มีอะไรอ่ะที่โทรทัศน์อยู่ในห้องอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะทำเหมือนว่าโทรทัศน์กำลังเปิดอยู่ได้อะไรประมาณนี้นะครับ
ใช่ครับ ไอเดียดีเลยนะหมายความว่าเปิดให้มันเป็นภาพอนิเมะอย่างเงี้ยที่เรา
ใช่ครับ
แอนิเมชันวิ่งได้อะไรอย่างงี้นะครับ
ใช่โอเค
โอเคหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับน้องๆหรือว่าเพื่อนผู้ชมทุกท่านนะครับถ้าใครชอบ
ครับผม
ฝากกดไลค์และกด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้พี่ส้มจุกให้พี่ดูนูบด้วยนะครับ
ครับผม
ก็ฝากช่อง DooNoob Channel ไว้ตรงนี้ด้วยนะครับหวังว่าทุกคนคงมีความสุขกับการเล่นเกม
ครับผมซึ่ง
Roblox และสร้างเกม Roblox นะครับ
ใช่ครับผมอันนี้คลิปเนี้ยมันเป็นส่วนหนึ่งของเกม obby ที่เราสร้างขึ้นนะใครที่ดูคลิปของเราก็ จะได้ดูการสร้าง obby ไปเลยเพราะว่าไอ้ที่พี่ส้มจุกพูดเนี่ยคือเราเอามาแต่งในส่วนจุดสตาร์ทของเกม obby นะครับ
ใช่ครับ
อ่า
เห็นไหมนี่ดูหน้าจอดูหน้าจอนี่ยังไงเนี่ย
อ่า
obby ที่สร้างไว้ เดี๋ยวมันจะมีอลังการงานสร้างมากกว่านี้
ครับ
ตอนนี้เราเพิ่งเริ่มกัน เราจะเริ่มจากก้าวแรก
ใช่
ไป พร้อมๆกันนะครับ
อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสร้างอะไรขึ้นในเกมนี้เราก็จะเอามาทำเป็นบทสอนด้วยนะครับผมยังไงก็กดไลค์ และกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับจะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากพี่นูและพี่ส้มจุกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ